อันนี้เพิ่นปลูกเอง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายและกับ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุคนนะครับเด้อ
บอกหมายถึงว่าอยู่ตลาดเขาเจ้าก็สิสีดพวกใบละ
มาพบพ้อกับช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้านมี้คือเก่าครับพี่น้อง
คันว่าใส่ปุ๋ยมันบ่ฮอ
เมื่อนี้ออกมาร้านเจ๊สุภัตตาครับพี่น้องเพราะว่า
มันฮอสิให้ฮอธรรมชาติ
ป้าหน่อยขายหยังก็ขายน้ำปั่นและน้ำแข็งใสนะพี่น้อง
ปั่นน้ำแข็งใส
มันใส่คันมัน
ก็เลย
ปลูกธรรมชาติมันบ่ฮอล่ะ
<coughs> บ่มีหม่องขายก็เลยมาขายน้ำแข็งสุภัตตาเลยพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้อง <laughs> อะไรป้าหน่อยขายอะไรบ้างเนี่ยป้าหน่อยไก่ย่างบ่ ฮะ คืออยู่บ่
ขยับออกมา น้ำปั่นน้ำแข็งใส
เออ เคยทำไหม
น้ำแข็งใสเคยอยู่บ้านก็ขายอยู่นั่นไง
บ่ขายเพี้ยนอยู่บ่
ไม่
ขายแก้วเท่าไหร่
ของนะ อันนี้แก้วมี 15 กับ 20
บ่
น้ำแข็งใสก็ 15 บาท
โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาอุดหนุนจุนเจือพี่น้อง ทั้งน้ำแข็งใสทั้งอันน้ำปั่นบ่ เจ๊สุภัตตาเสือ โอ้ ขายดีเจ๊สุภัตตาครับ ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะเจ๊สุภัตตาเนี่ย โอ้
อันนี้กำลังฟ้องหัวได้ดิพี่น้อง
แต่งตัวปานตุ๊กตาญี่ปุ่นเนาะ คือ
ซุปเปอร์ซับ
คือบ่เฮ็ดคือเด็กกับพญานาคเห็นไหม ไอ้มัดกลางๆ ขึ้น คือแล้วปุ๊บปล่อยข้างหลัง คือเฮ็ดงามเลย
หน้าบ่ให้
ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่
หน้าบ่ให้ บ่ทันได้ลองแหละ แต่ว่าหน้าบ่ให้
เอ้า คือเปลี่ยนเร็วแท้จังนะ
บ่ทันได้เปลี่ยนค่ะ อันนี้คือเฮาคั้นน้ำ อันนั้นมันออกน้ำขม น้ำหืน
โอ้
มันสิเป็นยางจังซี่พี่น้อง มันสิเป็นฟองจังซี่ล่ะ แล้วเฮาก็ไปล้างออก
เฮ็ดเป็นหมดเนาะ อันลูกสะใภ้แม่สุภาพนี่คือเลยเนาะ เก่งเฮ็ดข้าวเก่งครับ
เฮ็ดเป็นอยู่ค่ะอันนี้ อาหารอีสานเฮ็ดเป็น
อากาศก็หนาวครับ อันนั้นก็คันไปขายน้ำแข็งก็อยากขายครับ ไม่ได้จักแก้วแล้ว ไม่ได้ขายจักแก้วแล้ว
เฮาก็สิเอาไปล้างเนาะค่ะพี่น้อง
หาก็ได้สามแก้ว <laughs> อากาศหนาวมื้อนี้ผู้ใดสิมากินน้ำแข็งสดน้ำแข็งใส <laughs> อัน
บ่ มื้อนี้มันก็หนาวปกติ
ว่าสิให้คุณแม่สุภาพเหมา ก็จักสิเหมาให้ผู้ใดกินนี่ <laughs> เออ
เขาเพิ่มอีกแล้วเป็นอาทิตย์หนึ่ง
เพิ่มไปอีกแล้วสิ โอ้ย
อาทิตย์หนึ่งหมดแล้ว เพิ่มไปอีกอาทิตย์หนึ่ง
คือเรากินภัตตา เบิ่งกับข้าวด้วยนะ ตำบักหุ่งมันได้ขายหลายครกก็ได้เหมือนกับตำบักหุ่งเจ๊สุภัตตา สุดยอดนะครับ อาหารหลัก ปิ้งไก่อาหารหลักเพิ่นครับ ครับ อิหยังกันนี่ ข้าวปุ้น โอ้ อาหารหลักข้าวปุ้น น้ำยาเก่าอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนได้ไหมเนาะ มื้อนี้เอาจักสี่น้ำยาเนาะ
แม่น มื้อนี้
ขาดพี่น้องขาด
แล้วบ่บัดนี้
ล้างก่อนค่ะล้างก่อน
ลูกน้องเพื่อน
เออสองเลยมันหนางามเนี่ย
ประเภทตำนี่ก็ตำหลายอย่างนะพี่น้องเพิ่นตำโอ้แซ่บแซ่บ หรือว่านี่กินเป็นซ้วยไปหลายโคกแล้วว่านะครับ เมนูแนะนำ ตำเกาเหลาทะเลตำข้าวโพดทะเลตำกุ้งสดตำทะเลปูม้า <laughs> ส้มตำลำเพลินเก๋สุภัตตาเสียงใสโอ้โต้เด้อกะ
ครับได้ปะนี่ ครับกล้องแล้ว
เป็นยังหญิง
มื้อนี้หาก็ได้ขาย3แก้วว่าซั่นโอ้ยหนาวปานนี้เสือขนาดลุงตู่เป็นเจ้าของก็ยังบ่อยากกินเลยนะครับ หนาวแห้งหลายครับ
ป้าตำโดนตำหยังตำหยัง ตอนนั้นเงียบเหงาเดี๋ยวไปขายให้ผู้ใด
แต่จะคลิปแล้วไปสุภาพมื้อนี้ครับ
ขายให้ไผใด แม่สุภาพก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปหัวแต่ออกมาจากบ้านค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มีคลิปหยังจักอย่างอยู่มื้อนี้
เมื่อคืนน่ะคือว่าอันจี้เขาจี้อันโต้ลมหนาวได้จี้อยู่บ่ครับ
ว่าสิกี้บ่ได้กี้แล้วบ่มีหมู่
มันหนาวแห้งโพดครับเมื่อคืนนี่
สิกี้ผู้เดียวกี้เป็นอยู่บ่
<laughs> ถามมัน ถามมันอีน้อยว่าแม่สุภาพสิย่างอยู่บ่เพิ่นบ่ย่างแล้วมันหนาวว่าซั่นว่าสิออกมาแล้วโอ้ย
บ่ย่างแล้วบ่มีหมู่เนาะคันมีหมู่ก็สิย่างอยู่นั่นแหล้ว
เออ หนาวคักเมื่อคืนเย็นจ้อยๆอยู่เลย ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่พี่น้องโอ้ ทำเลร้านบ้านแพงโอ้คนขายของหลายครับคันได้ขายก็ว่าสุดยอดแล้วนี่
โอ้ยเพิ่นถามก็ต้องอ่านมาทีละ
ไม่ บ่มีหยังเฮ็ดมันคือไปนั่งตากแดดนั่นน่ะ <laughs> ฮะ มันแม่นบ่
ฆ่าโควิด
อืม
ฆ่าเชื้อโควิด
เขาเพิ่งพากันเข้าร่มบัดเจ้าของมันคือไปนั่งตากแดด อืม
ขอบคุณนะคะที่ส่ง
อ่านที่ส้ม
สาวลาวสาวลาว
โทรศัพท์ญี่ปุ่นน่ะ
สาวน้อยบ่กันนะสาวน้อย นะ นะมันหยอกสาวน้อย
ล่างเอาไปเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ล้างแล้วก็ไปคั่นต่อ
อ้าวต่ำกันระบัดกล้อง
ฮะ
ไปคั่นต่อค่ะ
เอาไปคั่น
ไปคั่นที่เกลือ
โอ้
เกลียดใส่เข่าใส่เข่าปะนี่
วันนี้ใส่เข่า
อันนี้คือคั่นใส่เกลือธรรมดาซะก่อนแล้วก็มาล้างน้ำออก
แม่น
แล้วก็สิไปคั่นใหม่อีกใส่เกลือใส่ข้าวจบ
แม่น
ใส่กับขัวบ่นี่
บ่ล่ะ
เฮ็ดขายบ่หรือว่าเฮ็ดกินอันนี้
กินค่ะว่าจะใส่ตำบักหุ่ง
บ่ ผักมันเหลือบ่หรือจั่งใด
ซื้อผักหมู่บ้านนี่เพิ่นมาขาย
โอ
เพิ่นป้ลูกเองให้บ้านนี่ล่ะหัวบอกย้ายนั่นน่ะลุงตู่เบิ่งน่ะเม็ดถุงดำๆน่ะ
เออ โอ
ไอ้เขาเจ้าเบิ่งแน่เขา
้
เฮ็ดจักหัวนี่ตัวเฮ็ดจักหัวนี่
เจ้าสิจะ อันนี้สองหัว
แต่พวกสื่อยังไม่ได้เนาะ
ปลา หัวเท่าใดนี่
หัวละ 10 บาท
บ้านนี่แหละมาขาย
หัวละ10 บาท
25
โอ้พอซื้อหัวใหญ่ปานนี้
เขาเจ้าขายเป็นอยู่ตลาดเขาเจ้าขายโลละ30หน่วยหนึงสิได้หลายโลอยู่เด้
เออ
บ้านเพิ่งจะจูจักบาท
หึเขาขายเป็นกิโลเด้ โอ้เขียนให้แน่คิวนะก็เขียนเป็นนะ
มาสิเห็นให้
เออโอ้คือ
นี่พี่น้องแม่มีโบกสีชมพูสีแดงเนาะ
มันไม่คิวแล้วมันเป็นอะไรลูกว่ามัน
บางกิ่วยังตัวนั่น
สอนกันนี่
พี่น้อง
หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว บ่ได้ออกไปหาลูกโจเนาะมันจะมีแมวลงแมวล่าทายนะเพิ่นเนาะ <laughs> ไปกับไปท่ายยากที่เก่าพี่น้องมีแต่ดาราช่องใหญ่ทายบ่ได้ครับท่านนะครับ ไปใกล้เพิ่นบ่ได้ครับ
หนาวข้างหลาย
เอาเคสวัตตาบ่ได้เป็นดาราเชิญนำเขาบ่
ขึ้นมันปิดร้านคำมันได้ขอตู่ล่าเพิ่น
เขาเชิญไปอยู่ว่าติ
เชิญอยู่
เอ้าก็เซ็ตฝ่ามัน
แล้วอันทีมงานหมอลำนั่นได้มาเหมือนบ่
มายืนร้องเพลงให้ฟัง อันยืนทื่ออยู่
ผมต้องอีกแน่
เอาปะฮะ
เอเด็กไอดอลมันน่ะ
มีแล้วมีแล้ว
มานั่งไอดอล
ยกแม่ไป
เขา
สมอะไรยังเถียงเขาเอ็มก้ม
เป็นเด็กเป็นหมอลำไอดอลอะไรยังไงวะ
เห็นแล้ว
ไม่เดี๋ยวช่วยรถมา ยกของมาพร้อม
ปัญญาอ่อนอีกแล้ว
ยาอ่อนจริง
อืม สมคำล่ำลือ ปัญญาอ่อน
ใช่ชุดรถข้างร้านเป็นโอโอเนี่ย
ซาซ่าครับ
เขายกมาเขายกเอา
ไอ้ไม้ชูมือนี่ก็มีหรอกว่าใช่
ขั้นบ่ต้อง อันนั้นใส่ถุงมือขั้นอย่างดีสะอาดเป็นตะกินอยู่พี่น้อง
ใส่มือเขากินมือขันมือ
ยกเขาให้แน่จ้า
ยกเลย
เอาใส่น้ำมา
ตัวนั่นละโจกอ่ะ
เขาต้องมีน้
อืม
มือเจ้าของโจกเลยให้ผู้ขึ้นไป
เออในผู้อื่นบาดมันเข้ม
แมนมือนั่นน่ะโจกเลยเขามันจะเป็นหยังภาษาโจกเขาคือ
เอาบ่ได้ใส่ผงชูรสบ่
ใส่ด้วย
นี่เนี่ยผงชูรส
เอาน้ำตาลและผงชูรสอันนี้
ใส่แม่สิ
ำใส่เขาพี่น้อง
ใส่นั่น
เอ้า
อิหยัง
วางบ่มีน้ำ
เขาก็ใส่เขามาหรอวะบ่ได้ใส่บ่
น้ำเขามาเนาะ
เนี่ยตูปิ๊กของเขา
น้ำเขามาบังใส่
โอ้เริ่มหอมแล้วพี่น้องเป็นแต่แซ่บอยู่ คือ
เสียบตัวน้อง มาอ๋อย่อ
ให้เป็นเบิด
เฮ็ดหยังก็เป็นเนาะโอ้
นี่ล่ะผู้สิเลี้ยงงา
คือ เราคืออีกเลย
มีก่อน
ยาบอกใส่ผงชูรสหลายๆหลายๆแซ่บหลาย
แต่ก่อนน่ะแม่สุภาพคัน
แม่
แสดงว่าเมื่อแรกเลยไปพุ่นเมื่อแรกเลย
ใช่
แมวลาบเหรอ
บ่มี
เขาบอกเมื่อคืนนี่มื้อเดียว
วันที่ 14จังมี
บอก
ได้ไป
เขาเจ้าเว้นมือเขาจะบ่ได้เฮ็ดซุมือ
เอา
อันนี้โอ้ยต้อง มันมี
เมื่อคืนนี่แม่น
แต่ว่าโทรไป
เขาลาบ่เมื่อคืนนี่
ก็ต้องโตก็ติดเอา
เดี๋ยวล่ะคือมีอันที่ลุย
อ๋อเป็นชื่อเดียวกัน
ไปใส่กระโปรงเหลืองๆ
เอ๊ะ
อืม
แม่หมาให้ลุยลุยออกนะ
เอากินได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ได้
ว้าย
มึงตู่ซิม
โอ้ยบ่กล้าซิมแล้วอาจารย์เบื่อนี่
มันสิเบื่อจังไดกะหล่ำเฮาก็กินกับผักอยู่
ก็หาก็เฮ็ดแล้วมันก็สิซิมแล้วแล้วมันได้เฮ็ดหยังซิมเลย เป็นข้ามือแล้วบ่
เอาซิมเอา
แม่นบ่
ซิมซิมบ่เสีย
ว่าไป พี่น้องชิมมาเด้อ
รอมันส้ม
โอ้ กินได้ละ ส้มแล้ว เข้มหวานส้ม
เดี๋ยวรอให้มันส้มก่อนพี่น้อง ประมาณมื้อสองมื้อนี่ล่ะ
อืม
นี่ค่ะ เอากระปุกน้อย
เอ้า คือบ่ได้ใส่ข้าวอัน ข้าวสาร เขาอย่าง
อันนี้เด้ ข้าวเหนียวนี่เด้
ใส่นี่ก็แล้วบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ โอ้
รักษาตัวเอง
นะครับ บรรยากาศ บ่ได้พ้อพี่น้องหลายมื้อแล้ว คิดฮอดคิดถึงนะครับ แต่ว่ามีแนวถ่ายเบิ่งนะพี่น้อง
เหมาแล้ว
จะได้ขึ้นมาคือเก่าเด้อ จักสิเฮ็ดคลิปเป็นหยังนะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศที่แหละพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณทุกคนหลายที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ รักษาสุขภาพดูแลร่างกายนะครับเด้อ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ โควิดเข้ามา ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ชิมไหมป้าหน่อย ชิมดู ชิมดู แซ่บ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 
กะละ